สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คอนเซปต์คือ morning after คือเหมือนผู้หญิงสาวปาร์ตี้ แล้วไปเที่ยวมากลับมาผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มานอนที่โซฟา แล้วตื่นมาก็เหมือนแบบเขามานัวเนียอยู่ข้างๆแต่ฉันมั่นใจ ฉันยังไงก็สวยเพราะว่าฉันผมสวย
ตื่นขึ้นมาก็มีผู้ชายอยู่ข้างๆ แต่ผมยังสวยเพราะว่าใช้ TRESemmé
แต่ต้องนิ่ง ห้าม move เยอะ อมยิ้มเล็กๆ เปิดเพเยอปากให้แบบดูเป็นสาวเซ็กซี่ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอันเนี้ยคือ inner และผมต้องสวย เราถึงจะชนะ
มันสมควรที่ทีมเราจะชนะแล้วมันผ่านมาหลาย week หลายแคมเปญอะ
ครับทีมจับขาจับคอเขาได้ แล้วเบี่ยงหน้ามามองหลอกนิดนึง เดี๋ยวเขาอย่าเพิ่งขยับนะลูก นี่แหละ เขาถึงบอกห้าม move เยอะ ได้ fix ท่าแล้วคือ ทนความเมื่อย เพราะถ้า move ปุ๊บผมพัง ถ้าเรา pose เองอะเราทำได้อยู่แล้วไง แต่พอน้องๆเนี่ยยังไม่ได้เก่งเรื่องการถ่ายแบบ ก็ค่อนข้างยาก ต้องมีความเข้าใจว่าจะ move ยังไงแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะต้องมีรูป แล้วพี่จะต้องเลือกรูปที่ดีที่สุดของแต่ละคนไปให้กรรมการตัดสิน ถ้าเขาเลือกแล้วชอบเราชนะเลย ขอให้ชนะสาธุจะได้แก้แค้นสักที
ต้อง inner ต้องมา
หวังว่านายแบบคงจะหล่อมากๆ คาดหวังไว้เยอะค่ะ
วันนี้โจทย์ยากจริงๆสำหรับ fashion เรื่องผม เพราะเด็กแต่ละคนผมก็จะไม่เหมือนกันด้วย เด็กๆ 3 คนที่ยังไม่เรียกไปลองเอาเทียก่อน
เอาไงทีนี้เขาจะนอนไปทางไหน
หนูแอบไปทำการบ้านมาค่ะ
ดีมาก
หนูมีท่าสเก็ตมาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เลยบีบอกพี่นัทเพราะว่าบีมีความสามารถในการวาดรูปขอโชว์ความสามารถนิดนึง นี่คือรูปที่บีโชว์ให้พี่นัทดู โชว์ให้นางแบบดูว่าต้อง pose ยังไง เพื่อ compose มันจะได้แบบเร็วๆ คิดเร็วๆ pose เร็วๆ มันคือรูปพวกนี้
โอเคครับดีครับ Can you tilt your head a little bit?
อ่ะสวยอุ๊ยแต่แขนไม่สวยดูแขนดิ แขนดูน่ากลัวมาก
หัวไหล่โหดโหด ยังอย่าเซ็ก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 เซ็กมันผ่านไปแล้ว ความมั่นใจครับ
ก่อนหน้านี้คือเซ็กซี่แล้วตอนนี้เขาอยู่ดีๆก็เปลี่ยนเป็นมั่นใจแล้วหนูก็แบบเฮ้ยหน้าหนูยังเซ็กซี่อยู่เลยอะ
โอเคครับ แต่ว่าต้อง relax คอเชียร์ต้อง relax คอครับ relax ตอนนี้ยังเกร็งอยู่ยังเกร็งอยู่
ก็เข้าใจน้องเทียนนะแบบเป็นคนแรกด้วยอ่ะ และคือเขาบีบมาว่าเป็นเซ็กซี่
โอเค ได้เชียร์สวยนี่สวยนะนี่สวยนะเชียร์ต้อง relax
ไม่สวยไม่สวยไม่สวย
ขอความมั่นใจมานะ
เขาไม่เอาเซ็กซี่เขาไม่เอาเซ็กซี่แบบสวยฉันสวยฉันมั่นใจมั่นใจฉันสวยเออเป็นเซ็กซี่แล้วไม่ใช่เซ็กซี่นะโอเคกลับกลับกลับมั่นใจกลับมาก็มั่นใจโอเคมั่นใจ
ดีดีนี่สวยเลยสวยเลยสวยสวยอยู่ไหมโอเค
สวย
ทับทิม ทับทิมดูมีความ ดูมีพลังขึ้นมา เหมือนเนี่ยยิ่งชมยิ่งดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลืออีก6 นาทีนะ6 นาทีครึ่งเหลืออีก2 คนนะ ขอความมั่นใจเนี่ยตอนนี้ความมั่นใจมันจะมาได้ ยิ้มนิดๆเยอะๆเยอะๆเยอะๆดีมากดีมากครับดีดีดีหมดเลยนะขอปัดผมไม่สวยเหลือผมเท่านั้นที่ไม่สวยนิ่งไว้นะคะอารมณ์ได้เลยอารมณ์ได้เลยพี่ชอบมาก
วันนี้ทำได้โอเคไหมทำได้โอเคนะไม่ยากเกินไปแต่ท่าก็ยากอยู่อ่ะก็เก่งอยู่อ่ะแต่ก็โอเคค่ะ
อย่ายิ้มมากยิ้มมาแค่เปิดปากยิ้มเปิดปากแล้วยิ้มนี่นะเนี่ยพอนิ่งนิ่งสวยเลย
จริงๆน้องคนนี้ก็หน้าสวย inner มา ติดที่ผมที่มัน ดีๆตรงปลายๆ
pose ของทับทิมอะ ถ้ามันแบบ มันชวนให้คิด ไปอย่างอื่นอะ
ของบีอะมันเป็นเรื่องราว morning after ค่ะพี่เกดเขาไม่เข้าใจคอนเซปต์ไงบีว่าของบีตามคอนเซปต์สุดค่ะพี่เกดสกายนั่งคุกเข่า นั่งคุกเข่าแล้วหันหลังมา แล้วก็ทำท่านี้
มา
อย่ามาทำเป็นอมยิ้มแหม
ในแบบหล่อน่ารักมากแล้วก็ดูไม่แบบไม่ฝรั่งเกินอะพอดีอะหุ่นดีมากเลยอะชอบ
ต้องระวังระวังมืออย่าไปโดนผมนี้เราจะบังผมหมดเลย มาครับ สวยสวย
สกายสวยมากแต่เห็นด้วยกับพี่นัทว่าจริงๆอ่ะน่าจะเอามือเนี่ยเอาลงแล้วก็เกาะผู้ชายจับผู้ชายไว้
คริสว่าเขาเน้นผม เนาะ
สวยมาก
โอเคเปิดปากไว้นะดีดีดีเนี่ยยิ้มน้อยๆเงี้ยสวยมากนี่เก่งมากนี่เก่งมาก
ยังไงหนูว่ามันต้องได้รูปดีมาแน่นอนอยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยว นั่งพับเพียบ นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบอย่างนี้
ไม่รู้โชคดีไหมได้ถ่ายคนสุดท้ายคือแบบเหลือเวลาน้อยมากอ่ะ
เหลือเวลาอีก2 นาทีนะครับ
หน้าขึ้นสวยมากนั่นแหละโอเค
สวยสวยสวยได้แล้ว
ส่วนตัวไม่ชอบ
ไม่ชอบ pose ข้างหน้าที่มองกล้องอย่างมันดูตั้งใจเนอะผมก็จะดูแข็งแล้วก็ไม่มีแบบไม่มี flow อะบอกไม่ถูกมัน
แบบ มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะก็ผมน้องมีแค่นั้น
อีก20 วิมาไหนๆ try something lying down lying down lying down ไปเลย lying down
15 วิสุดท้าย
เร็ว1 2ผมเร็วน้องผมเร็ว
10 วิสุดท้ายครับเร็ว5 4 3 2 แล้วหมดเวลาครับ
คือรู้สึกภูมิใจเราทำเต็มที่เด็กทำเต็มที่พัฒนาขึ้นเราก็รู้สึกว่า เราสอนแล้วเขารับอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย
ท้ายครับทีม B ครับขอรูปด้วยครับ
ของทีมคุณบีนะคะจริงๆแล้วแบบด้านซ้ายบนนะคะเห็นเหมือนกันว่าน้องเขาทำผมมาแล้วมันอาจจะมีปลายที่แบบดีดๆบ้างแต่ก็แบบภาพเนี้ยถือว่าแบบฉลาดเพราะว่าแบบเหมือนซ่อนปลายไปมันก็เลยดูแบบ flow มันก็คือค่อนข้างเห็นว่าเรียงเส้นสวยส่วนภาพที่2เนี่ยคือจริงๆภาพเนี้ยเป็นภาพที่ดีเหมือนกันเพราะว่ามองปุ๊บเห็นผมก่อนอาจจะติดตรงนิดนึงตรงนี้มันจะดูฟูฟูฟูดีดๆไปนิดนึงนะคะแล้วก็ในรูปของน้องสกายอะค่ะก็ถือว่าแบบค่อนข้างสวย
ผมคิดว่า ผมไม่ได้เลือกรูปนี้บีเลือกมือที่ขึ้นมาเนี่ยมือมันทำให้ผมเด่นน้อยลง
แล้วก็ภาพสุดท้ายเนี่ยจริงๆหน้าน้อง inner ทุกอย่างได้หมดเลยเพียงแต่ว่าผมเขาอาจจะแบบ
เห็นเนื้อผมน้อย
ชายเนื้อผมน้อย
เนื้อผมน้อยพอเห็นเนื้อผมน้อยอย่างเงี้ยมันจะไม่ชวนให้ติดตาม